ารอาชีพสุไหงโกลกว่าที่ร้อยตรีธานีศรีทอง กับผมนายกัสปีดอแมตำแหน่งรองผู้อำนวยการโครงการในครั้งนี้ วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลกมีคณะกรรมการที่มาร่วมให้บริการดังนี้ หนึ่ง ครูสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์และครูสาขาวิชาอาหาร สอง นักเรียนนักศึกษา
คุณครูและก็สวัสดี นักเรียนที่ น่ารักทุกคนครับ ต่างๆนะครับ จากการที่ครู เคยเป็นครูที่ออกพวกเรา จะไปช้า กว่า การที่จะ ช่วยนะครับ ถือว่าวิไลการอาชีพสุไหงโกลกเป็นวิไลต้นๆที่เดินทางไปช่วยนะครับที่มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นแล้วก็ สุดท้ายพวกเราครูนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองสักเท่าไหร่นะครับที่เราเลือกตรงนี้เนื่องจากว่า น้ำเริ่มแห้งแล้วพวกเราก็ไปช่วยชาวบ้านไม่ว่าเรื่องของเครื่องยนต์ใช่ไหม
ในโอกาสนี้นะคะก็ขอขอบคุณว่าที่ร้อยตรีธานี ศรีทอง
ไม่ใช่กูกินมาม่าอย่างเดียวเหรอ
อ่านักเรียนมองกล้องค่ะ
ไม่มีไก่เหรอไก่
คันของมานอมากเลยอะคันสุดท้ายอะไปรอดป่ะ
อีเมล
ครับก็ ด้วยด้วยวิทยาลัย การอาชีพสุไหงโกลกนะครับได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของ
อีเมลอยู่ไหนครับ
พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชจากอุทกภัย เมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับเราเลยรีบรีบรุดนะครับรีบรุดรีบจัดทำโครงการ อาชีวะช่วยเหลือประชาชนขึ้นมานะครับ ซึ่งได้ปล่อยคาราวานไปเมื่อสักครู่นะครับเนื่องจากว่า ทราบดีว่าเมื่อหลังน้ำลด เร็วๆเราจะต้องเข้าไปช่วยพี่น้องโดยเร็วนะครับจึงมีโครงการ นี้เกิดขึ้นมานะครับ วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลกซึ่งอยู่ชายแดนของประเทศตระหนักนะครับสักวันหนึ่ง เมื่อเราเดือดร้อน พี่น้องอาชีวศึกษาเราก็อาจจะมาช่วยเรานะครับเราถึงได้ตระหนักว่าเมื่อเพื่อนเดือดร้อนเราต้องรีบรุดไปช่วยเพื่อนนะครับเลยได้ให้ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ได้ทำกิจกรรมนี้เกิดขึ้นมานะครับโดยได้บูรณาการการจัดการเรียนการสอน ของแผนกช่างยนต์ช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์และก็แผนกอาหาร ซึ่ง